อ่ะก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ มีงานนะฮะมาย่ำนาให้ตะหลงซะหน่อยดิย่ำหมักไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนุ่น ขุบ กระดอน อีโก้งผมไม่อยู่ไงเลยต้องเอาของตะหลงมันไม่ได้ทำขึ้นขุบก็ต้องยกขึ้นมางั้นน่ะ <laughs> อย่างร้าย กระเด้งมาเลยเชียว อย่างซิ่งเลยตะหลงเขามีไอ้ยันมาตัวใหม่นะ5หรืออะไรเนี่ย เปล่า เพิ่งปั่นเสร็จมันหมาดเลยมั้งเนี่ย
จ่าได้ไปตัดลงแล้ว
ฮะ
จ่าได้ไปตัดแล้วแบบเนี้ย
ก็บอกแล้วนี้มันดีกว่าหนากว่า ตัวนั้นไปนั่งดูหนูย่ำอยู่ นายบอม
ใครอะ
อาจารย์อะ มันลุยหล่มได้อะไรได้มันไม่มุด
ตีเนี่ย
ฮะ
ตีย่ำไฟออกท่อเลยอะ ว่า ยาว
ฮะ
ยาว
ไม่ยาวอะพอดี เดี๋ยว แต่ลูกนี้ไม่มีจระบี ประมาณนี้ครับ น้ำเยอะไปหน่อยเพื่อน น้ำบานเลย ปั่นลึกดีจังเลยอ่ะ นกกระยางเพียบเลย ก็รวงแรกจะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวย่ำ สองผลนะ ขนาดน้ำเยอะยังย่ำจมดีจังเลยนะเพื่อนดูเด็ด แล้วทั้งปีลอยลอยลอยอยู่ย่ำจมดีจังเลยเนี่ย แจ๋วเลย นา 5 ไร่มี2 อันนะฮะ รอยสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยที่ฟางบานเลย พอนะ ย่ำจมหมดเลยเห็นปะ แจ๋วเลยอ่ะ ขนาดน้ำเยอะนะครับ เนี่ยป้าใช้ดีจริงๆนะเพื่อน ผมไม่ได้อะไรจากป้าเลยนะ จะบอกให้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ได้อะไรเลยแต่ผมเห็นมันดีจริงผมก็อยากบอกต่อ กับราคา 8,000 เนี่ยคอคู่เนี่ยย่ำก็ดีเบาด้วยไม่หนัก ตะกี้ก็ไม่มุด ลุยโลมเนี่ยไปเถอะ แต่พานถึงก็ยังไปได้ ขุบมันไม่จมนะฮะมันลอย อยู่แถวมนพิโลกอ่ะเพื่อน มุ่งไปที่วัดยางเอเลยแล้วก็ถามว่า ป้าทำขุบอยู่ตรงไหนแล้วนั้นแหละก็อยู่แถววัดแหละ ใจดีก็อยากบอกต่อ แล้วป้าเขาก็คุยง่ายด้วยขายฮานะฮะ อยากผมสักลวงเลย น้ำเยอะจริงๆ นะคิดไปเลย เละเลยอ่ะเพื่อนล้วงของอ่ะ ดูดิ โล่มนะฮะขืนข้างเนี้ย โอ้โห แล้วก็เหลืออันนี้อันนึงนะฮะเดี๋ยวย่ำมันอีกทีนึง จะได้จมดีๆครับ เละๆไปเลย ไป ลุยต่อ รอยสุดท้ายแล้วนะฮะ ไปครับลุยอันล่างอีกอันหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะโล่มหน่อยเละๆลึกๆเลนมันลึกอันนี้ เนี่ยนาตะลือเนี่ย นาตะลือติดกับนาตะหลงแต่คนละฝั่งคลอง รถปั่นมันต้องอย่างนี้เพื่อนปั่นนาต้องปั่นให้ลึกๆนี้เลย แถวก็จะ เละดีจังเลยล้วงเดียวก็จะเละเลย ปั่นลึกดีจังเลยนะ วีทิ้งซะเยอะเลยเพื่อน เหมือนเขาเหยียบหน้าดินที่เขาปั่น หน้าดินเหนียวด้วย ใช่ ล้วงเดียวจมหมดเลยอันนี้ล้วงเดียวพอฮะ ไม่ต้องถึงสองเพราะมันจมมิดหมดย่ำไปก็เท่านั้นนะฮะเพราะเราไม่ได้เอาเลยเราหมักไว้ เดี๋ยวเวลาเราจะทำเป็นเลนจริงๆแล้วก็มาย่ำใหม่อีกสักทีก็เละตะเปะแล้วเพื่อนๆย่ำให้ดินมันจมน้ำไว้ อันนี้ดินโคตรดูดรถเลยอะเสียงเครื่องปั๊บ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 เลยอะ โอ้ ก็จะเสร็จแล้วเพื่อนอีก3 รอย โอ้ถูน้ำไปเลย น้ำเยอะด้วย เสร็จแล้วฮะเพื่อน โอเคเพื่อนก็สำเร็จภารกิจเรียบร้อย เละเลยครับ ไป ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับเสร็จก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ